เยนางงามกะเทยมาเลนี่หน้าหน้าหมั่นหลีหมงหน้าหยุมหัวนะคะ ล่าสุดนางแชร์ใน story แบบสร้างเรื่องมากมาย เรื่องแรกอะคนเขาเอารูปนางไปเทียบกับเอสมอน นางบอกว่า Do you think I care about not to win? <laughs> นางนางมั่นนะนางมั่นนะ แล้วก็แชร์ต่อที่เอสมอนเล่าเรื่องนางบอกว่า liar story บอกว่าเป็นเรื่องโกหกเรื่องอะไรต่างๆ แล้วนางก็บอกว่า เนี่ยชุดว่ายน้ำนางไม่ได้เอาไปหรอก ใครจะเอาไปใส่ล่ะ ชุดว่ายน้ำถูกๆขนาดนั้น ไม่เคย แล้วนางก็บอกว่าที่นางไม่ไม่โชว์ไอ้ไอ้ช่วงชุดว่ายน้ำหรืออะไรต่างๆ เพราะนางเหนื่อย นางเหนื่อย แล้วทำไมต้องไปบังคับให้นางทำล่ะ นางบอก เออ แล้วทีม แล้วทีมของ Miss International Queen เนี่ยเป็นคน เป็นคนเอาชุดว่ายน้ำกลับไป มันก็ตรงกันค่ะ แต่หล่อนนะไปก่อวอร์ดให้คนเขาไม่ขึ้นไปโชว์ค่ะ ให้คนที่ตุ๊บแบบไม่ขึ้นไปโชว์ ปกตินางงามเวลาตกรอบเขาจะต้องขึ้นไปตบไม้ปรบมือไงเธอเข้าใจไหมเหมือนแซวอะ top แปดสิบแปดบ้าง top เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยถึงเขาไม่ไม่ไม่เข้ารอบให้ไปยืนตบมือไงนึกออกไหมนะมันก็ต้องเป็นโชว์เป็นอะไร เออ แล้วก็ไปบอกเวทีว่า cooking show บ้างอะไรบ้าง หล่อนต้องกลับมาเลไปซ่อมรูจมูกหล่อนให้ตรงเหมือนตึกแฝดปิโตรนาส แล้วหล่อนก็ต้องไปแก้ลายสักของหล่อนหน่อย ลายสักของหล่อนในเมืองไทยเขาเรียกว่าบ้านใหญ่ เหมือนสักมาจากบ้านใหญ่ไม่ใช่ร้านแทททู เหมือนสักกันเอง เข้าใจยัง เข้าใจว่าสักกันเองไหมอืม ไม่ไหวทรงนี้นะคะ อันนี้ไม่ผ่านเกณฑ์คุณหมอชลน่านนะ อันนี้ไม่ผ่านเกณฑ์ใครเลยนะ ทรงแบบนี้นี่ทรง A นะ น่าจะมีเกินห้าเมตร ทรง A ไง A รายใหญ่ นี่ทำไมมาเลเซียถึงส่งเอเย่นรายใหญ่มาประกวดนางงาม นึกออกไหมล่ะ โอ้ ดีดยาหรือเปล่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อืม เก่งกิเดสกามาก ไม่มีความละมุนเลย เหมือนก่อนหน้านี้ไม่เคยเทคยาคุม นะ เออ เก่งกิเดสกามาก เป็นทรงเอทรงอะไร ปรีขาขนาดนี้นี่ต้องอยู่เมืองไทยก็ได้ คนปั่นสำล้อไปเมืองไทยยังปรีขาสวยกว่าเธอ เธออย่ามามั่นนะคะ อืม หน้าเหมือนม้าห่อเหมือนอะไรคนเขาไปว่า ปากเหมือนคาบกุนเชียงออกมา ไม่มีความเป็นสวยๆงามๆ โอ้ยไม่อยากจะบูลลี่ เหนื่อยละ อืม แวะฉีดหน้าก่อนกลับนะคะ หน้าตอบหน้าเดฟขนาดนี้อุ้ยคนเขาหาว่าเธอเป็นเอเย่นขายไง ไม่ผ่านนะคะ ห้าเม็ดเมืองไทยไม่ผ่าน